ใหม่บีทาเก้นโปร นมเปรี้ยวโปรตีนสูง มีโปรไบโอติก แลคโตสฟรี อร่อย ดื่มง่าย ไม่อืดท้อง
เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ปล่อยผลงานออกมาให้แฟนๆ ได้ชมได้ฟังอย่างต่อเนื่องสำหรับหนุ่มเต๋า ภูศิลป์ล่าสุดเพิ่งปล่อยจำปาสัญญาฮักออกมาให้แฟนๆ ได้ชมได้ฟังกัน แต่ได้ข่าวว่าเร็วๆนี้เตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่อีกแล้ว จะเป็นอะไรยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
ซิงเกิลปีหน้ามี 2 เพลงนะครับผมซึ่งก็หลังจากเพลงดอกจำปาสัญญาฮักก็จะเป็นอีกหนึ่งเพลงช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็หลังจากเดือนพฤศจิกายนก็เป็นช่วงปีหน้าละปี 69 ก็มี 2 เพลงนะครับใช่ครับตอนนี้ก็มี
อือฮึ
plan ไว้แล้วครับ1เพลงก็รอเข้าห้องอัดนะครับอีก1เพลงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าเพิ่งทำมาโห
ค่ะ เออ
ปล่อยเยอะมากเลยอ่ะใช่ปล่อยเยอะมากเลยก็
แล้วจะทำเป็นดิจิตอลอัลบั้มอีกไหมหรือว่าเป็นซิงเกิล
ยังครับปีหน้ายังเป็นซิงเกิลอยู่ครับเป็นซิงเกิล2เพลงใช่ครับแล้วก็คือเหมือนคุยกับพี่ฝนคุยกับทางผู้ใหญ่นะครับที่แกรมมี่นะครับเขาก็บอกว่า
อืม ค่ะ
ได้ข่าวว่าเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวพักก่อนนะแต่ปีนึงเวลามันผ่านไปแป๊บเดียวนะครับจริงๆหมอลำทรงเครื่องมันควรจะจบตั้งแต่ปี
ค่ะ
67 ได้แล้วเพราะว่า5เพลงแต่ว่า
อืม
มันทำไม่ทันจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอยากจะให้เพลงมันได้ทำงานนะครับจริงๆ5เพลงนี้กินเวลา2ปีเลยเนาะเพราะนั้นแล้วปีหน้าก็2เพลงนะครับให้หายคิดถึงก็จะมีละครด้วยครับทางช่องวัน31ครับ
โอ้โห เรียกว่าแฟนๆ ได้ชมผลงานของหนุ่มเต๋าแบบรัวๆ กันเลยทีเดียวนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย